แอดมีแนวทางประจำวันหรือว่ารัฐบาลมาฝาก FC นะครับ มื้อนี้หวยออกแล้วนะครับผม สำหรับวันที่ 16
19
ฮะ
19
16 ธันวาคม 2566 นะครับผม
มาหอยอยู่นั่นดิ
ฮะ
จะไปตู้บ้านหอยดิ
อะไรนะ
บ้านหอยดิ
บ้านอยู่ไส
อยู่นั่นแหละที่พ่อพูดเมื่อกี้น่ะ
เหรอ
ใช่
เออ อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้อะไรเนี่ย ใครวาดวะเนี่ย ไอ้ดูหน่อย มันคืออะไร พูดให้ฟังหน่อย
อันนี้ของข้อย
พูดให้ฟังหน่อย อันนี้คืออะไร
บ้าน ครอบครัวบ้าน
อ๋อ บ้านกับครอบครัว อันนี้ใคร
แม่
อันนี้ใคร
ปั้น
นี่ล่ะ
น้อง
อันนี้ล่ะ
พ่อ
โอ้ อันนี้อะไรเนี่ย
ต้นไม้
อันนี้ล่ะ
สนาม
เนี่ย
บ้าน
โอ้ อันนี้ล่ะ
ภูเขา
อันนี้ล่ะ
มันก็เหมือนกันแหละ แต่ว่าเฮ้ย ว่ามันเป็นอะไร ว่าอย่างนี้
อ๋อ เมื่อคืนฝันไหมครับ
ฝัน
ฝันว่าไง
ฝันว่า ข้อยได้ไปเที่ยวในทะเล
เหรอ
แต่ว่านี่ข้อยพูดผิด ฝันว่าได้ไปเที่ยวสระน้ำ
เหรอ
แม่
อ๋อ ไปเที่ยวสระน้ำ
แม่
สระน้ำอยู่ไหนลูก
สระน้ำใกล้ๆ อันนั้น
ใกล้ๆ อะไร
ที่มี ข้อยอยากไปสระน้ำอ่ะ
เหรอ
แม่
อยากไปจนฝันพุ้นบ่เดี๋ยวนี้
แม่
โอ้
อยากไปจนฝัน
เหรอ ขี่รถคันไหนไป
เออ อีดำ
อีดำ เหรอ
เอ้ย อันนี้มันไม่ใช่ของข้อย อันนี้ของแม่ อันนี้ของใคร
อันนี้ของแม่
อันนี้ของข้อย
แม่นอยู่บ่
แม่น
เบิ่งสายตา เบิ่งสายตา อ้าว ลองดู วันนี้ถามปู่ไข่ให้หน่อย วันนี้ออกตัวไหน
ปู่ไข่หนีไปเที่ยวอีกวัน
ว้าว สิได้เลขบ่ปานนี้นี่
ได้อยู่
มีอยู่สักคนไหม
มี ปู่ไข่มาเบิดทุกคนแล้ว
เหรอ
แต่ว่ามีปู่ไข่เดียวสิบอกเลขบ่
อ๋อ ปู่ไข่เดียว
แม่น
จะบอกเลขหรือเปล่า
บอก
อ๋อ
แต่ว่าปู่ไข่ รวยๆ นะ ปากกาน่ะรถปากกาเมจิกของข่อยนะ
ปากกาเมจิก
ปากกาเมจิกคือเขียวนั่นน่ะ
อะ
นั่นน่ะ
โอ้ย อันนั้นมันเส้นเล็ก ท่านผู้ชมมองไม่เห็น
เห็น ก็จะรู้ว่าบ่เห็น ง่ายก็ง่าย
แม่นอยู่บ่
แม่น
อ่ะ เขียน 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 อ่ะ อ่ะ
ไอ้ของข่อยของแม่โอเคปะ
อ่ะ เก็บไว้ เก็บไว้
เอาไป
เก็บไว้ก่อน เขียนให้หน่อย ถามปู่ไข่รวยๆ นะ
พ่อเปลี่ยนใจและอยากไปสวนสัตว์หม่องเก่า
เหรอ
แม่น
เหรอ เอา เขียนนะ มาหรือยัง ปู่ไข่มาหรือยัง
มาแล้ว
ไหน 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 ไหน
อ่ะ มันก็เปื้อนแน่วะ
เอ้ย
เปื้อนแก
เปื้อนตัววาดรูป
เห็นบ่
เห็น
ใหญ่ก็ใหญ่
โอเค
ใหญ่บ่
ใหญ่
ผู้ชมเห็นบ่
เห็น
ไม่ได้บอกว่าสิเล็ก ใหญ่ก็ใหญ่
เนาะ
ใส่ตัวเน้นๆ ก็พอ
ป้าด ที่ทั่ว สองตัวเน้นๆ ก็พอ เบิ่ง มื้อสุดท้าย มื้อสุดท้าย
เอาไปหมดเลยไงวะ
งามคัก
งามตัว อีพ่อเขียนตามรอยให้ดู อ่ะ พ่อเขียนไม่ถูกต้องแล้วนะ อันนี้พ่อน่ะไม่เขียนตามเส้นข่อยด้วย
โอ้ ก็ออกเส้นบ้าน ออกตอนกี่โมงครับ
5 โมง 29
5 โมง 29 มีตอนไหนมั่งครับ
ไม่มี
มีรอบเดียวเหรอ
มี
เหรอ เป็น
ไม่ออก มันจะออกเป็นฮานอย
อ๋อ มันจะออกเป็นฮานอย โอเค
ไม่ว่าด้วย อันนั้นสวยยาววาดได้ไหม อยู่ที่ เดียวอ่ะ เอ้ยเสียงเพลงหินพูดเลย
ระวังดีๆนะครับ ระวังจะไปไทยด้วยนะครับผม เอาไปไทยพร้อมโหลดครับผม เอาไปไทยด้วยนะครับ เพราะว่าน้องเขียนตัวนี้
โอ้ยเสียงเลยเว้ย
จะเขียนเสียงเลขบ่ เอาเสียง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 แล้วสิได้ซื้อ
ว่าอะไรต้อง ตัดออก
วันนี้เขียนสวยมากเลยนะครับผม เอาตามไปเลยนะครับผม เช้าเย็นเย็นไปเลยนะครับผม ต่อไปของพ่อลึกลับและก็ของแอดนะครับผม ครับผมสำหรับแนวทางของพ่อลึกลับนะครับเมื่อนี้นะครับผมเป็นแนวทางประจำวันนะครับ วิ่ง7นะครับผม3ตัว702 701นะครับผม2ตัว70 72 02 7101นะครับสำหรับแนวทาง ของพ่อลึกลับนะครับ แนวทางประจำวันนะครับโบแน่อาจจะไปรัฐบาลไทยได้นะครับ เพราะว่า พ่อลึกลับเคยเปลี่ยนนะครับ ไปทั้งรายวันไปทั้งรัฐบาลนะครับผม เมื่อนี้ก็ขอให้ FC โชคดีนะครับขอให้ได้3ตัวบน2ตัวล่างนะครับ ต่อไปของแอดนะครับผม
ตียังไง ตียังไงแม่
เป็นแนวทางประจำวันนะครับ แนวทางประจำวันนะครับ ถ้าจะเอาไปรัฐบาลไทยก็เอาไปเป็น64นะครับผม
ตี
ถ้าจะเอาไปรัฐบาลคือ64ตัวเดียวนะครับ ถ้าเป็นประจำวันนะครับผมก็มีเป็น648นะครับ3ตัว2ตัว64
โซนะมา
48 68นะครับสำหรับแนวทาง รายวันนะครับผม สำหรับด้านล่างเป็นเบอร์โทรและก็เบอร์ไลน์นะครับผม FC ท่านใดสนใจ อยากจะเป็นสมาชิกเข้ากลุ่ม นะครับ เป็นกลุ่มแนวทางนะครับผม เข้าฟรีอยู่ฟรีนะครับผม รอแนวทางนะครับสำหรับแนวทางใดด่วนๆเด็ดๆมานะครับเอาลงช่องพระท่านกระเซลลงไว้ให้ในกลุ่มนะครับผม
ว่าจีไปตีให้
สำหรับ FC ท่านใดที่รับชมแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจกับทางช่องกาพารวยนะครับเมื่อนี้ก็ขอให้โชคดีโชคมั่นกันสู่สุขคนนะครับผม สำหรับแนวทางของน้องข้าวปั้นก็คือ57ตัวเดียวนะครับ รัฐบาลเพิ่นก็เน้นให้57นะครับ3ตัว257นะครับผม FC ก็ลองเอาไปจับจัดได้นะครับ หรือว่า3ตัว FC อาจจะได้3ตัวก็คือเอาเลข1มาใส่นะครับ ก็เป็น571
มันก็คล้ายๆกัน
นะครับ571 175เอาไปได้เลยนะครับสำหรับแนวทาง
ว่า
นะครับ ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางนะครับผม
ว่าสัตว์ก็ได้ว่าอะไรก็ได้
สำหรับคลิปนี้แอดขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
ชา